พระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ในจุดที่พระองค์แสดงความถ่อมใจสูงสุด เป็นจุดที่พระองค์อยู่ในสภาพที่ต่ำที่สุดนั้น เราได้เห็นว่าพระบิดานั้นได้ทรงโปรดชุบชีวิตพระองค์ขึ้น และก็ยกพระองค์ขึ้นสูงเหนือนามทั้งปวง ผลของการยกพระเยซู คนทั้งปวงจะก้มกราบนมัสการพระเยซูคริสต์ ทุกลิ้นจะสารภาพว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูคริสต์นั้นได้ถ่อมใจ เป็นเหตุที่ทำให้พระเจ้าได้ทรงยกพระองค์ขึ้น จึงเป็นกฎตายตัวของพระเจ้าก็คือว่า เมื่อไหร่ที่เราถ่อมใจลง พระเจ้าจะทรงยกชูเราขึ้น การยกชูการยกย่องของมนุษย์เป็นสิ่งที่ชั่วคราว เกียรติยศชื่อเสียงหลายครั้งตายไปพร้อมกับร่างกายของเราชีวิตของเรา แต่เราเห็นว่าถ้าพระเจ้ายกชูขึ้นนั้น จะเป็นการยกชูที่คงทนถาวร ขอให้เราเองนั้นได้เลียนแบบท่าทีของความถ่อมใจ พี่น้องถ้าพี่น้องได้ฟังเรื่องราวของโยเซฟในคุกมืดที่บทเรียนความถ่อมใจได้เกิดขึ้นในใจของเขา เขายังคงสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า ดูเหมือนว่าพระเจ้าลืมเขา แต่พี่น้องวันหนึ่งนั้นพระเจ้าได้ทรงโปรดหยิบยกชีวิตของโยเซฟจากในคุก ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศอียิปต์ การยกชูนั้นหลายครั้งเพียงแค่ชั่วข้ามคืน จากจุดที่ต่ำที่สุด แต่พระเจ้าได้ยกชูมาสู่จุดสูงสุด ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องว่า พระเจ้ามีเวลาที่จะยกชูคนที่ถ่อมใจในเวลาอันสมควร หลายครั้งจะต้องผ่านที่แห่งความถ่อมใจก่อนที่พระองค์จะทรงโปรดยกชูขึ้น No cross no crown ไม่มีมงกุฎถ้าไม่มีไม้กางเขน นับจากนี้ไป ให้เรายอมให้พระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั่งอยู่บนบัลลังก์ใจของเรา และชีวิตของเราจะไม่ตกต่ำลง